ค่ะ ก็พี่เปียคะ
วันนี้เราคุยกันเรื่องอะไรวันนี้วันนี้เราคุยกันเรื่องอะไร
อยากจะชวนมาคุยตลาดที่คนไม่ค่อยมองกันมาเป็น สิบ ปีละ คือกลุ่ม Emerging Market ค่ะพี่เปียก
ครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเดือนกันยาเนี่ย โดยสถิติแล้วอะตลาดหุ้นไม่ดีทั้งโลก
อ่า
เนาะไม่ใช่แค่สหรัฐด้วย ตลาดหุ้น ทองคำ บิตคอยน์เนี่ย โดยสถิติตามฤดูกาลเนี่ย ก็จะเป็นเดือนที่เรียกว่า performance ไม่ดี
แย่ อืม
ค่ะ อ่า ทีเนี้ย ออยก็เลยจะลองมาชวนดูว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเราจะซื้ออะ เพราะมันเป็นช่วงที่แบบ performance ไม่ดีเนี่ย มันเป็นจังหวะให้เราเข้าไปลงทุนได้
ครับ
อยากจะชวนมาดูกลุ่มที่ ที่เรียกว่าเป็นมานอกสายตามาเป็น สิบ ปีแล้ว
อืม
นะคะ อ่า เผื่อจะมีความน่าสนใจก็คือกองทุนหุ้น EM Emerging Market แล้วก็กองทุนหุ้น ASEAN นะคะ ว่าจะมากี่โมงค่ะ
ครับผม
อ่า เนี่ยค่ะ กราฟเนี่ยมันเห็นชัดเจนเลยค่ะ เส้นสีน้ำเงินคือตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่ สองพันสิบ สิบ ประมาณ สิบสาม ปีที่ผ่านมา เทียบกับ Emerging Market เส้นสีฟ้าอ่อน ที่เป๊กจะเห็นว่า Emerging Market อะ เหมือนกับตลาดหุ้นไทยเนอะ คือเป็นแฟลตเป็นเส้นตรงมาเป็น สิบ ปีเลยอะนะคะก็
อืมอืมอืม
นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยเรียกว่าเขามี พอชั่นในกลุ่ม Emerging Market เนี่ยน้อยลงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตนะคะ ในอดีตเนี่ยมีอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยลดลงไปเหลือแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ
อืม
ทีนี้ถามว่าแล้วตอนนี้มันน่าสนใจยังไง ออยเชิญมาดูกราฟนี้ค่ะ กราฟเนี่ย เอ่อ มันจะแสดงเรื่องของ จี ดี พี per capita ของกลุ่ม emerging market นะคะ เทียบกับของสหรัฐ จะเห็นว่าเราอ่ะเคยโดดเด่นมากเลยในช่วงประมาณปี สองพัน ถึง สองพันสิบ ตอนนั้นเรามีจีนเข้ามาช่วยนะคะ ก็เรียกว่า emerging market อ่ะเป็น เป็น rising star เลยในตอนนั้น แล้วหลังจากนั้น
อืม
emerging market ก็ไม่ได้รับความสนใจละนะคะก็ปีสองพัน
ตอนนี้จีนจีนจีนแยกออกไปแล้วใช่ไหมจีนแยกออกไปแล้วใช่ไหมตอนนี้
จีนยังอยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าคนอะเริ่มมองว่าเราลองตัดจีนออกอะ มันจะโตดีกว่าไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้มันจะมีกลุ่ม
อืมอืม
emerging market แบบไม่เอาจีนเพิ่มมา
อืมอืมอืม
เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จุดที่จะให้ดูคือสีฟ้าอ่อนค่ะว่า
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขา forecast ค่ะว่า จี ดี พี per capita ของกลุ่ม emerging market เนี่ยจะโตกลับไปเท่าในยุคปี สองพัน ที่เราเคยเติบโตเลยอะ เมื่อเทียบกับสหรัฐก็คือเรียกว่าเราดูมีความโดดเด่นมากกว่าสหรัฐนั่นเองนะคะ
อืม
อันนั้นคือในแง่ จี ดี พี เนอะมาดูในแง่ของ earning growth ของกำไรของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ก็จะเห็นว่า
อืม
emerging market ที่ไม่รวมจีนอะเฮ้ย ในช่วง คิว สอง อะค่ะทำออกมาได้ดีนะคะ ก็เรียกว่าโตเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ถ้าเกิดรวมจีนเข้าไปเนี่ย ก็โตน้อยลงมาหน่อย เมื่อเทียบกับสหรัฐหรือว่าเป็นกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไม่ว่า
อืม
จี ดี พี โต earning growth โตเนี่ย มันก็เริ่มน่าสนใจแล้ว แล้วก็ยังรวมไปถึง valuation กับพี่เปียก ถามว่าถูกไหม คือ emerging market เนี่ยเทรดกันค่า พี อี ถูกกว่า develop market ถูกกว่าสหรัฐนะคะ เพียงแต่จุดหนึ่งอะคือ โมเมนตัมมันยังไม่มาเท่านั้นเองนะคะว่าเอ๊ะ
อืม
เงินมันยังไม่ flow เข้ามา ทีนี้ออยพามาดูว่าในช่วงตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงไตรมาสที่สองค่ะพี่เปียกก็จะเห็นว่า emerging market อะเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้ว
อืม
เริ่มเริ่มมี performance ที่ดีขึ้น ออยอยากชวนมาดูกราฟด้านล่างค่ะ
ครับ
emerging market เนี่ย เอ็ม เอส ซี ไอ emerging market นะคะ year to date เนี่ยบวกไปประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ คิว สอง บวกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคนที่ทำได้ดีกว่าค่าดัชนีค่ะ คือ emerging market Asia นั่นก็คือโซนพวกเรานั่นเองค่ะ ที่ทำได้ดีกว่าโซนยุโรปตะวันออก แล้วก็โซนลาตินอเมริกานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ออยเลยมาพูดสองกลุ่มคือกลุ่ม EM แบบเหมารวมทั้งกลุ่ม emerging Asia กลุ่ม emerging ยุโรป แล้วก็กลุ่ม emerging ที่เป็นลาตินอเมริกา นี่คือกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นเฉพาะกลุ่ม ASEAN ของเรา
ครับ
ก็เมื่อเดือนสิงหาค่ะพี่เปี๊ยกจะเห็นว่าตลาดหุ้นอินโดก็ทำ record high ด้วยทำ new high มาเลเซียก็ตลาดหุ้นขึ้น ซึ่งมันก็สอดคล้องกับ
ไอ้ยพูดแล้วพูดพูดไปแล้วอินโดเราหลุดยังวะพี่ออย
อินโดเราได้กำไรอยู่ค่ะ ยังไม่ได้เอามาโชว์ ได้กำไรนิดหน่อย <laughs> ค่ะ
โอเค
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับตอนที่ ยู เอส ดอลลาร์ค่ะพี่เปียกปรับตัวลงอ่ะช่วงเดือนสิงหาเราเห็นแล้วแหละว่า ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงมานะคะ แล้วก็เงินมันไหลเข้ามาทางกลุ่ม ASEAN เราก็มีทั้งไทยอ่ะได้รับผลประโยชน์ด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือมาเลเซียริงกิตนะคะ ทีนี้ค่ะพี่เปียก
ครับ
ดอลลาร์ที่มันอ่อนค่าเนี่ย ในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมามันเริ่มกลับขึ้นมาแข็งค่าแล้ว อันนี้เราอาจจะต้อง
ครับ
fund flow ก่อนนะว่า fund flow ตอนนี้ ยู เอส ดอลลาร์ถ้าอ่อนค่ามันจะดีกับ emerging market นั่นคือเงินไหลออกจากสหรัฐมาเข้ากลุ่ม emerging market นะคะ
ครับ
กราฟของ Dollar Index ตอนนี้ค่ะพี่เปียก มันยังเป็นเทรนด์อ่อนค่าคือขาลงอยู่ไหมคะ
อยู่ครับอยู่ครับ
จริงๆเราคุยกันตั้งแต่ตอนหลัง Black Monday ว่า เอ้ย เรามองว่า ยู เอส ดอลลาร์มันยังมันยังต้องอ่อนค่าลงมาอยู่เนาะ
ครับครับอาการยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับยังไม่แบบเดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ถ้ามันเริ่มยืนได้ก็โอเคแต่ว่าตอนนี้แค่ rebound ณขณะที่เห็นอยู่กราฟอยู่ตอนนี้นะแค่
อืม
rebound
ค่ะ แล้วก็สัปดาห์นี้ก็เริ่มเห็นมีคนพูดถึงเรื่องเยน carry trade กลับมาอีกแล้วนะคะว่าทางธนาคารกลางญี่ปุ่นก็น่าจะต้องขึ้นดอกเบี้ยแหละพอขึ้นดอกเบี้ยค่าเงินเยนแข็งอ่ะเดี๋ยวอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกหรือเปล่า
ครับ
นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองว่า ยู เอส ดอลลาร์จะอ่อนค่าเนี่ยออยกลับมาดู ยู เอส ดอลลาร์เทียบไทยบาท บาทเราเนี่ยค่าขึ้นมาตั้งแต่เดือนสิงหานะคะ
ครับ
เรียกว่าโอ้แข็งค่าเร็วมากค่ะพี่เปียกจากสามสิบหกเนี่ยลงมา
เร็วไหมเร็วไหม?
สามสิบสี่
อืม ครับ
อืม ณ จุดนี้เอายังไงต่อดีคะ
อันเนี้ยไม่ต้องสืบเลย ตามไอ้ ยู เอส Dollar Index เลย ไม่ต้องสืบเลยเรา
อืมเพราะฉะนั้น
สกุลเงินเรานะ
ไปเหมือนกันเลยเนาะเนี่ย ยู เอส ดอลลาร์
ไปเหมือนกันเลย ไปเหมือนกันเลย
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ ถ้าเขานิ่งเราก็นิ่ง เขาลง เขาแข็งเราก็ เราก็อ่อน เอ๊ย เขาอ่อนเราก็แข็งอะ
อ่าดูตัวนี้
อืม
ค่ะ ซึ่งตอนนี้เขายืนอยู่ประมาณ ร้อยหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็ยังไม่หลุดเนาะแต่ถ้าเกิดพี่เปียกดูอะเทรนด์มันน่าจะอ่อนค่าลงมา เพราะฉะนั้นบาทเราก็ควรจะแข็งค่าขึ้น ถ้ามันลด
ใช่
มันไปด้วยกัน
ใช่ ใช่
ค่ะ
ถูกต้อง
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเงินเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะไหลเข้ามายังกลุ่ม emerging market เนอะเพราะว่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ พอ ยู อ่ะพอสหรัฐลดดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เงินมันก็จะไหลออกจากสหรัฐไปหาผลตอบแทนในกลุ่มอื่นๆนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลา ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยเงินก็มักจะไหลกลับเข้ามายัง emerging market นะคะ วันนี้ออยเลยเอากองทุนหุ้นกลุ่ม
ครับ
emerging market สาม กลุ่มมาให้ดู ซึ่งเราเน้นเป็น passive fund นะคะ กองแรกเนี่ยเป็นกอง Tisco จี อี เอ็ม ค่ะ กองนี้ลงตามดัชนี ฟุตซี่ Emerging Market Emerging Market เนี่ยมันจะมี สอง ดัชนีคือ ฟุตซี่ กับ เอ็ม เอส ซี ไอ นะคะ ฟุตซี่ เนี่ยเขาจะไม่รวมเกาหลี ไม่รวมเกาหลีใต้เขาถือว่าเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ในขณะที่ เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยเขาจะรวมเกาหลีใต้เป็น Emerging Market ด้วยนะคะ มันก็เลยจะมี สอง กลุ่มด้วยกัน และกลุ่มที่ สาม เป็น Emerging Market ที่ไม่รวมจีนนะคะ เดี๋ยวเรามาเทียบ สาม สาม กลุ่มนี้กันว่าใครน่าสนใจกว่า มาดูกองแรกก่อนค่ะ Tisco จี อี เอ็ม นะคะ กองนี้ลงทุนใน Emerging Market ตามดัชนี ฟุตซี่ ค่ะ ซึ่งไม่มีเกาหลีใต้ กองเนี้ย
ครับ
ถือหุ้นหนักมากค่ะพี่เปียก ห้าพันเก้าร้อย กว่าตัว ก็ไม่รู้มันจะ
อืม จะเยอะไปไหน
<laughs> อ่ะเรียกว่า <laughs> ใช่ นะคะ กองนี้เขา
รู้รู้หรือเปล่าว่าซื้อ ซื้ออะไรเข้าไปเนี่ย รู้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เขาดูทันได้ยังไงนะคะ <laughs> ค่ะ
ให้ดูทันได้ไงวะ
อ่า ทีนี้มาดูหน้า หน้าหุ้นของเขากันก่อนค่ะ ก็จะมีจีนค่ะ อยู่ ยี่สิบหกจุดแปด เมื่อไหร่ที่มี EM มาให้รู้ไว้เลยว่าเวทจีนอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะคะ อันนี้จีนอยู่
อือ ๆ ๆ
ยี่สิบหกจุดแปด มีอินเดีย มีไต้หวัน มีบราซิล สังเกตดูว่าจะไม่มีเกาหลีใต้นะคะ
ครับ
อันนี้คือกลุ่มแรก
อืม
Tisco จี อี เอ็ม กลุ่มนี้เนี่ยเขา
ครับ
hedge ค่าเงิน เพราะฉะนั้นในช่วง หนึ่ง วีค หนึ่ง เดือน สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้กำไรจากค่าเงิน เพราะพอเขาป้องกันความเสี่ยงค่าเงินตอนบาทแข็งเขาไม่ขาดทุนค่าเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ค่าเงินช่วงนี้มีผลเยอะมากต่อกองทุนนะคะ ต้องดูด้วยว่ากองนั้น hedge ค่าเงินหรือเปล่า กอง Tisco จี
ครับ
อี เอ็ม เนี่ยเขา hedge ค่าเงินอยู่ เพราะฉะนั้นค่าเงินไม่มีผลกระทบกับเขา
อืม
ทีนี้ไปดูตัวกราฟเขาดีกว่าค่ะ ตัวนี้เป็น emerging market ที่ไม่มีเกาหลีใต้ค่ะพี่เปียก จุดนี้พี่เปียกดูว่าเกา
ครับ
เอ่อ emerging market เนี่ยมันจะกลับมาเป็น rising star เหมือนเมื่อ สิบ ปีที่แล้วไหมคะ หรือว่ามันยังไม่สามารถบอกทิศทางได้
ยังไม่สามารถบอกทิศทางได้ เพราะว่ารอบที่แล้วที่ลงมาหลุดแรงๆอ่ะไอ้ตรงตอนที่ไต้หวันไต้หวันลงมา
ค่ะ ค่ะ
จีนเจอลงมาเนี่ยไม่มันมันหลุดเส้นสองร้อยวันสีดำมันคือเส้นสองร้อยวันนะพอเห็นไหมดำล่างสุดเลยแล้วมันดีดกลับได้นั่นหมายความว่าข้างข้างล่างแข็งพอสมควรแข็งแรงพอสมควรข้างบนก็มีปัญหาไอ้กรอบกรอบบนอ่ะพอเห็นไหมสามครั้งแล้วเนี่ยยังไม่ข้ามเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่สรุปก็คือพี่จะซื้อลงเส้นสองร้อย
รอได้จนถึงประมาณตัว สี่สิบสองจุดหกเจ็ด เส้น สองร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ว่าพี่รอไปก่อน
พี่เปียกคะ กราฟอย่างเงี้ย เรียกว่ามีตำหนิไหมคะ คือมันหลุดเส้น สองร้อย วันลงมา หรือว่าหลุดแค่วันเดียวอาจจะเป็น Error ก็ได้
เป็น error มันเป็น error ถือว่าเป็น error
อืม ค่ะ
ถือว่าเป็น error เพราะฉะนั้นเมื่อเป็น error พี่คิดว่าพี่ซื้อได้แต่ว่าเนื่องจากว่ามันไม่แข็งแรงมากนักแรงซื้อพี่คิดว่าพี่จะรอที่เส้นสองร้อยวันหรือใกล้ๆบวกลบนิดหน่อยได้
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยังมี มี gap ให้ลงมาอยู่พอสมควรนะคะ
ครับ
สักประมาณ สี่สิบสองจุดหกเจ็ด นะคะ ถ้าเป็นกองแม่ของเขาเนี่ยคือ อี ที เอฟ ที่ชื่อ วี ดับเบิลยู โอ ค่ะ
ครับ
ทีนี้มาดูอีกกลุ่มหนึ่งกัน เมื่อกี้เป็น ฟุตซี่ Emerging Market นะคะ ที่ไม่รวมเกาหลีใต้ มาดูอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้เป็นกองทุนของ Eastspring ค่ะ ชื่อ อี เอส อี เอ็ม อี คิว นะคะ กองนี้ลงตามดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market ค่ะ เพราะฉะนั้น Emerging Market รวม อ่า เอ็ม เอส ซี ไอ รวมเกาหลีใต้ด้วยนะคะ เขาถือหุ้นอยู่พันกว่าตัว แล้วเขาไม่ hedge ค่าเงิน แต่กองเนี้ยข้อดีคือมันไม่มีค่า front end นะคะ เราเอามาเล่น trading อะ เล่น เล่นได้ ถ้าเกิดเรามองแบบเป็นจังหวะเล่นสั้นๆนะคะ
อืมอืม
กองนี้ไม่ hedge ค่าเงิน เพราะฉะนั้นในช่วงที่บาทแข็งเนี่ย เขาจะขาดทุนค่าเงิน
อืม
ไปดูไส้ในกันหน่อยค่ะ ไส้ในของกอง อี เอส อี เอ็ม อี คิว เนี่ยก็จะมีจีนมาอีกแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไต้หวันรองลงมาอินเดีย
อืมอืม
แล้วก็มีเกาหลีใต้อยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ
ครับ
กราฟดูแย่กว่าไหมคะหลุด
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยทีเนี้ย
คือ
ด้วยความที่มีทั้งเกาหลีใต้กับไต้หวัน
อืมขึ้นอยู่
อย่างวันนี้ก็ลงเยอะทั้งคู่เลย <chuckles> ค่ะ
เออ คือคือไอ้สองประเทศเนี่ยมันไปลิงก์กับอเมริกาเยอะไอ้ไอ้
อืม
สินค้าของเขานะไปลิงก์กับ tech อเมริกาเยอะถ้าแต่จริงอเมริกาก็ไม่ไม่ถึงขนาดลงแรงหรอกเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยถูเลือกเราเลือกสองตัวเมื่อกี้นี่นะพี่ว่ามี
ค่ะ ค่ะ
มีเกาหลีใต้ดีกว่า
อ่า ตัวนี้เลยนะคะ
อืมพี่ว่ามีเกาหลีใต้
กอง Eastspring Emerging Market นะคะ ตัวนี้ลงตาม
อืม pattern เหมือนกัน
เอ็ม เอสซีไอ Emerging แล้วเกาหลีใต้เนี่ย valuation จริงๆก็ถือถือว่าถูก แล้วเขาก็ยังมี growth ที่มันไปลิงก์กับพวกกลุ่ม เอ ไอ ด้วย
อืมอืมอืมยังไง เอ ไอ ก็ต้องมาอยู่แล้วพี่ว่านะพี่ว่าเข้าสองประเทศอีก
อืม อ่า ก็คือตัวนี้นะคะ แต่ออยมีอีกตัวนึงมาให้เลือก
ครับ
สำหรับคนที่แบบกลัวจีนแล้วค่ะพี่เปี๊ยก หรือว่ามีจีนอัดแน่นอยู่ในพอร์ตพอสมควรแล้วอะ คือถ้าเราไปลง EM อีกแล้วมีจีนอีกก็เหมือนเรา weight จีนเยอะเนาะ ตัวเนี้ยมันก็มาตอบโจทย์ตรงที่ว่าอยากลงใน
ครับ
Emerging Market แต่ไม่เอาจีนแล้วนะคะ
อืมอืมอืม
ก็จะเป็นกอง เค เค พี Emerging Market X China ค่ะ
ครับ
ก็จะมีอินเดียเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รองลงมาเป็นไต้หวัน เกาหลีใต้ แล้วก็บราซิล
ครับ
ซาอุดิอาระเบียนะคะ อ่ะ ก็ไล่ไป
ครับไล่ไป
เป็นยังไงบ้างคะ พอไม่มีจีนแล้ว
เหมือนมันก็ยังเหมือนกันนะพี่ว่านะ
อืม เนาะ กราฟหน้าตาเดียวกันเลย
เออมันก็ยังเหมือนกันก็ตอนนี้คือเล่นได้คือเอาจีนหรือไม่เอาจีนละเลือกเอาเลย
ค่ะ
สำหรับคนที่จะเล่นกองทุนนี้นะแต่ว่าพี่คิดว่ามีเกาหลีใต้ดีกว่า
เพราะ อา ค่ะ
อืมมีเกาหลีใต้ดีกว่าเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่สองกอง
เพราะฉะ มีเกาหลีใต้ เหลือ สอง กอง ใช่ค่ะ ก็คือ สองกองทางขวามือนะคะ
อืม
คือ อี เอส อีเอ็ม
ใช่
อี คิว สำหรับคนที่อาจจะยังมีจีน ไม่ ยัง ยังโอเคกับจีนอยู่ ก็คือซื้อตัวนี้ตัวกลางนะคะ แต่ว่าใครที่พอกับจีนแล้ว
ครับ
หรือว่ามีกองทุนหุ้นจีนพอสมควรอยู่แล้วเนี่ย ก็มาซื้อเป็น เค เค พี EM เอ็กซ์ ซี เอ็น นะคะ กอง เค เค พี ข้อดีอย่างหนึ่งค่ะ พี่เปียกเขามีทั้ง hedge กับไม่ hedge ค่าเงิน เพราะจังหวะ
ครับ
เพราะจังหวะไหนเรามองว่า เฮ้ย บาทจะแข็งเราก็อยู่ hedge ค่าเงิน จังหวะไหนเราเก็งค่าบาทอ่อน
อยู่เห็ดดีกว่า
อ่ะ อยู่ hedge นะตอนนี้
อืม
อือหือ ค่ะ
confirm อยู่เห็ดไปเลยอืม
แต่ โอเค ไม่ต้อง ไม่ต้องขยับไปขยับมาเนาะ
ไม่ต้องขยับไปขยับมา
ค่ะ กองตรงกลางเนี่ยคือ อี เอส อี เอ็ม อี คิว เขาไม่ hedge ค่าเงิน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินด้วยนะคะ
ใช่
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าให้เลือก เลือกหนึ่งกองก็เป็นตัว เค เค พี EM เอ็กซ์ ซี เอ็น ที่ hedge ค่าเงิน
ใช่แล้วคนส่วนใหญ่มีจีนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอยู่ขวาสุดดี
อืม นะคะ แล้วกองนี้มี เอส เอส เอฟ ด้วยสำหรับคนที่จะซื้อกองลดหย่อนภาษีค่ะ ทีนี้ออยจะชวนมาโฟกัสแค่ตรง
ครับ
EM ที่เป็นกลุ่ม ASEAN เราค่ะพี่เปียก อ่า ASEAN เรา
EM มีกลุ่มประเทศอะไรบ้างนะอ่าพี่
โอเค EM นะคะ ก็จะมีกลุ่มละตินอเมริกาเนาะ พวกอาร์เจนตินา
ครับ
บราซิล อันนี้คือกลุ่มละตินอเมริกา แล้วก็โซน
ครับ
Eastern ยุโรปค่ะ Eastern ยุโรปก็อย่างเช่น เอ่อ พวกปราก อ่า ไม่ใช่พวก เขาเรียกว่าอะไรนะ เช็ก ฮังการี
อืมอืม
โปแลนด์โซนนั้น Eastern ยุโรปเนาะ แล้วก็มาทางเอเชียเรา ก็คือโซนเนี่ย
ครับ
ASEAN เรา แล้วก็มีอินเดียด้วยค่ะ มีจีนด้วย
อืม
อันนี้คือ EM แต่ว่าออยตัด scope มาเหลือแค่ ASEAN ASEAN เราก็คือเป็นก้อนน้อยๆตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
นะคะ อ่า ก็จะเป็นไทย ลาว เวียดนาม กัมพูชา พม่า มาเล อินโด ฟิลิปปินส์ค่ะ ออยอยากพามาดูค่าเงินมาเลค่ะพี่เปี๊ยก เพราะว่าตอนที่สหรัฐอะตอนที่ค่าเงิน
ครับเป็นไงบ้าง
ยู เอส ดอลลาร์มันอ่อนค่าลงมาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามาเลเซียริงกิตเนี่ยค่าเงินแข็งค่ามากที่สุดเลย เมื่อเทียบกับกลุ่ม EM ด้วยกัน
อืม ครับ
เนาะ คือมาเลเซียเราก็ได้ยินข่าวแล้วแหละว่าเดี๋ยวจะมี Data Center มาตั้งนะครับ มันก็เป็นเหมือนแหล่งผลิตของพวก เอ ไอ ชิปนะคะ ก็เรียกว่าได้ประโยชน์จากการที่จีนกับสหรัฐเนี่ยเขามีปัญหากันแล้วโรงงานการผลิตก็ย้ายมาที่ทางมาเลนะคะ ไปดูตลาดหุ้นมาเลค่ะพี่เปียก เส้นสีฟ้าเนี่ยคือตลาดหุ้นมาเลตั้งแต่ต้นปี
ครับ
เรียกว่าตอนเดือนสิงหาเนี่ยทำ record high ไปด้วยนะคะ อินโดก็ไม่ต่างกัน อินโดก็เป็น เป็น rising star เหมือนกันในเรื่องของรถไฟฟ้าในรถยนต์ อี วี แบตเตอรี่นะคะ ก็เรียกว่า fund flow ต่างชาติเนี่ยไหลเข้าไปที่อินโด ออยไปอ่าน paper หนึ่งค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเชื่อว่าหุ้นมาเลจะโตมากไปกว่านี้อีก เพราะด้วยความที่พอ Data Center มันไปตั้งเนี่ย มันจะทำให้ตัวเลขทางเศรษฐกิจโตขึ้นในอีก หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า แล้วรัฐบาลเขามีเสถียรภาพด้วยค่ะพี่เปียก แล้วเขามีการปฏิรูปเชิงโครงสร้างในประเทศนะคะ ก็เรียกว่าทำให้ตอนนี้ต่างชาติเนี่ยเอ่อชอบมาเลชอบอินโดนะคะ
อืม
ยังไม่ได้พูดถึงไทยเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้มีรัฐบาลอะไรอย่างนี้
ไทยก็ต้องทำสองอย่างอย่างที่มาเลเซียทำอะ
ค่ะ
คือให้มันนิ่งให้มันมีการปรับโครงสร้างเรายังไม่ทำทั้งสองอันเลย
พี่เปียกว่าตอนนี้การเมืองเรานิ่งหรือยังคะ
พูดยากมันยังคือเราต่อสู้กันด้วยระบบกฎหมายอะออยไอเนี่ยยากสุดคาดการณ์ยากสุดมากเลยเอาเป็นว่าถือผมถือว่ายังไม่นิ่งพี่ถือว่ายังไม่นิ่ง
ค่ะ อืม ค่ะเนาะขนาดเรายังรู้สึกไม่นิ่งแล้วต่างชาติที่เขาจะเอาเงินเข้ามาแล้วเขาเขาไม่เข้าใจไอ้ความไม่นิ่งของเราอะทำไมมันมีอะไร <chuckles> ค่ะ
เขาเขาก็เลือกเข้าเขาก็เลือกเข้ามาเลกับอินโดอยู่แล้วก็เห็นเขาชัดๆเลยเขาเลือกฟิลิปปินส์ด้วยนะเงินเข้าฟิลิปปินส์ด้วยนะไม่เข้าไทยด้วยนะเข้าไทยนิดหน่อยนะ
ฟิลิปปินส์ ใช่ค่ะ
อืม
พี่เปียกน่าแปลกใจมากเลยคือเนี่ยอันนี้เป็นตัวของบทวิเคราะห์อันหนึ่งนะคะเขาก็โชว์ จี ดี พี ค่ะก็จะเห็นว่าฟิลิปปินส์เนี่ยช่วงไตรมาสที่สองปีนี้เนี่ยโตถึง หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับสามไตรมาสที่ผ่านมาไตรมาสที่สองถือว่าโตดีสุดเลยนะคะไตรมาสก่อนๆโตแค่
ครับ อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าฟิลิปปินส์โดดเด่นมาเลนี่ยิ่งโดดเด่นเลยค่ะไตรมาสก่อนๆโตแค่
อืม
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ มาไตรมาสที่สองโต ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
มาดูอินโดอีกเจ้าหนึ่งก็คือโต ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็คือโตมาเรื่อยๆอยู่แล้ว เวียดนามเหมือนกันค่ะ เวียดนามเนี่ยไตรมาสที่สองนะคะ โตไป หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือกลุ่มที่เรียกว่านะ เม็ดเงินต่างชาติก็ไหลเข้าไปตาม ตามประเทศเหล่านี้แหละนะคะก็จะเป็น
ไม่ใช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 ่เขาเข้าตามนี้
อืม
คือเขาก็เห็นตัวเลขตามนี้เขาเข้าตามนี้ของเรามันโตนิดหน่อยแล้วก็ไม่เข้าถูก
ค่ะ อ่า ของเราก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ไตรมาสที่สองเนี่ยโตขึ้นมาก็จริง แต่ก็ยังเป็นแค่ สองจุดสาม นะคะ เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านเนี่ย ก็ถือว่าเราต่ำสุดในกลุ่ม ASEAN เลย
ครับ
ทีนี้เราลองไปไล่ดูกราฟแต่ละประเทศกันหน่อยค่ะพี่เปียกว่ามันจะไปด้วยกันไหมคือเม็ดเงินเขาโยนมาทีนึงเนี่ยเราจะได้ประโยชน์ด้วยไหมหรือว่ามันจะเป็นแค่บางประเทศนะคะอันนี้เป็นมาเลเซียที่ต่างชาติให้ความสนใจเข้ามาลงทุนกับพี่เปียก
ครับ หนึ่งออยเห็น new high เนาะ
ค่ะ
สองไอ้ตรงเส้นสองร้อยลงมากระแทกแล้ว rebound กลับเลย
อืม
สีดำเห็นไหม
ดีกว่าดีกว่ากราฟ EM ที่เราดูก่อนหน้านี้
ใช่ดีกว่าดีกว่าดีกว่าถูกต้องพี่ว่า
ค่ะ
ASEAN น่าสนใจมากนะในในครึ่งปีในปีหน้านะ
ค่ะอันนี้มาเลนะคะออยพาไปดูสิงคโปร์ค่ะ
ครับ
เทียบกัน
สิงคโปร์ก็จะเป็นตัวคล้ายๆ emerging market นะยังไม่มี new high ก็ยังถือว่า
ก็หลุดหลุดมาหลายวันอยู่เนอะตอนที่เขาหลุดเส้นสองร้อยวันลงมา
ใช่ใช่ใช่อันนี้ต้องถือว่ากัวลาเอ่อมาเลเซียแข็งแรงกว่า
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นอินโดนีเซียค่ะพี่เปียก
เด้งตรงเส้นสองร้อยวันตรงที่มันเกิด panic นะแล้ว rebound กลับทันทีเลยแข็งแรงครับทั้งอินโดทั้งมาเลเลย
อืม อ่าสองประเทศนี้นะคะเป็น เดอะแบกของกลุ่ม ASEAN เรา
ครับอาจจะไม่ใช่
อันนี้มีภาพ
the แบกนะเพราะว่าเขาเขาเขาไปกันหลายคน ไม่ <laughs> น่าใช่ the แบก
<laughs> ค่ะ
แบกมันต้องคนเดียวนะ
ช่วยกันอันนี้ช่วยกัน
เออนี่เหมือนเหมือนเหมือนช่วยกันไปอ่ะ
ค่ะฟิลิปปินส์ก็ดูดีกันเนาะเหมือนหล่นลงมานิดเดียว
เนี่ยดูเลย แต่ฟิลิปปินส์ยังไม่มี new high ก็เข้าใจได้ก็คือยังไม่ได้แข็งแรงเท่ามาเลเซียกับอินโดนีเซีย
ถ้าไล่ดูกราฟแล้วคือมาเลกับอินโดเนี่ยอันนี้สองอันนี้คือแข็งแรงที่สุดนะคะ
ใช่ก็คือเงินเข้านั่นแหละคือคำว่ากราฟแข็งแรงนั่นหมายความว่าเงินมันเข้าอ่ะ
ค่ะ อืมค่ะไทยทำไมเส้นมันต่ำกว่าเส้นสีดำพี่เปีย
แล้วนี่ยังไม่ข้ามเส้นสองร้อยวันเลยนะเนี่ยจะบอกให้
อย่างนี้อย่างนี้ก็ยังดูอยู่ในเทรนขาลงไหมเพราะว่ามันก็ยังไม่ทะลุเส้นสองร้อยวันเลย
เราเราก็ภาวนาให้มันข้ามเส้นสองร้อยวันตอนนี้เขายังไม่ข้ามนะไอ้สีดำเห็นไหมมันอยู่ข้างบนเส้นนี้จะเส้นสำคัญที่ไม่ทำให้ตอนนี้ต้องบอกว่าขาลงมันยังไม่ถูกตัดทิ้งนะ
ค่ะ จออยู่อ่า ค่ะ
sideway ก็เป็นไปได้ sideway ก็คือออกข้างนะ
อืมค่ะ
ส่วนเป็นขาขึ้นต้องข้ามเส้นสองร้อยวันก่อนพี่ถึงจะบอกได้ว่าเป็นขาขึ้นละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบถึง
อืม
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เป็นแนวต้านสำคัญ
อันนี้ต้องรอดูเลยถ้าผ่านได้ยืนได้ยืนได้เราต้องยืนได้อย่างนิ่งๆสง่างาม <laughs> ค่ะมาดูเวียดนามอีกตัวหนึ่งค่ะพี่เปียกอันนี้ก็ยืนเหนือเส้นเลยเนาะ
สง่างาม สง่างามด้วย เออ ครับยืนเหนือเส้นหมดเลยเพียงแต่ว่าความแข็งแรงยังสู้มาเลเซียกับอ่าอินโดนีเซียไม่ได้แต่ก็ก็ถือว่าใช้ได้ก็รอแค่ข้ามไอ้แนวต้านสำคัญซึ่งเขายังไม่ข้ามนะคล้ายๆฟิลิปปินส์
ค่ะ ไฮเดิมของเขาหรือเปล่าคะในแนวต้านสำคัญ
ใช่คราวนี้ปัญหาคือคนพาข้ามต้องเป็นฝรั่งถูกไหม
ค่ะ
เพราะนั้นก็ต้องลุ้นเอาว่างบที่จะออกมาเนี่ย จี ดี พี เขาก็โตดีงบมันออกมาดีดีกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดหรือเปล่าทางฝรั่งนะ
ค่ะ
พอมีแรงซื้อเข้ามาอีกชั้นหนึ่งก็ข้ามเลย
อืม ค่ะ
มันน่าจะมาพร้อมเราด้วยเราก็จะค่าพันสิบพันสามร้อยแปดสิบนั่นแหละ ก็คือจะไปกันเป็นแผงอ่ะอืมไปแผงแต่เราไปช้าเขาเท่านั้นเอง
เราน่าจะไปด้วยกัน อืม
ถ้าไปคงไปด้วยกัน
ค่ะ เอาง่ายๆเลยนะคะพี่เปี๊ยกกอง EM เนี่ยจากแต่ก่อนที่ต่างชาติถืออยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตโดยรวมอะซึ่งตอนนี้เขาลดน้ำหนักจนเหลือแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าแค่กลับไปเท่าค่าเฉลี่ยเมื่อ
ครับ
ยี่สิบ ปี ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเม็ดเงินมันจะไหลเข้า EM เนี่ย เก้าแสนล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าแบ่งมาที่ไทยสักเสี้ยวนึงเนี่ย
ครับ
มันก็น่าจะทะลุขึ้นง่ายๆ
มามาอยู่แล้วคงมาคงมาแหละออยแต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์มันไม่มากแต่ว่ามันก็ช่วยให้เราค่อยๆเคลื่อนเคลื่อนตัวขึ้นได้
ค่ะ
อันนี้ต้องลุ้นจีนด้วยนะเพราะว่าจีนนี่เป็นตัวตลาดใหญ่อินเดียไม่ต้องไปลุ้นนะเขาเพราะว่าเขาเขาเด่นโดดเด่นอยู่แล้ว
ค่ะ
เหลือจีนประเทศเดียวถ้าจีน
อ่า
เอ่อเป็นแนวโน้มขาขึ้นข้ามแนวต้านสำคัญสำคัญเมื่อไหร่เนี่ย ไอ้เก้าแสนล้านที่ออยพูดน่าจะมาแหละ
อืม ค่ะ ก็ต้องช่วยพี่ใหญ่ของเรากันนะคะ ซึ่ง ไม่ไปไหนสักทีหนึ่งนะคะ ประเทศจีนเนาะ
ใช่
อ่ะทีนี้เนี่ยเมื่อเราเห็นแล้วว่าเราไปเป็นเราไปเป็นกลุ่ม
ใช่
เราไปเป็นแกงด้วยกันค่ะ ASEAN เราเนี่ย ก็มีกองทุนนี้ค่ะพี่เปียก กองทุนเปิด เค แทม ASEAN Equity Fund นะคะ ตัวย่อคือ เค ที ASEAN ขีด เอ ค่ะ กองเนี่ยเขาลงในกองหลักของ
ครับ
เจ พี Morgan นะคะ แล้วก็ลงใน ASEAN เลยนะคะ ASEAN มีใคร สิงคโปร์นะคะ เขาลงเป็นอันดับที่หนึ่ง รองลงมาก็จะเป็นอินโด เป็นไทย มาเลฟิลิปปินส์ เวียดนาม นะคะ คือถ้าเกิดเงินต่างชาติไหลเข้าเนี่ย มันก็เข้ามาทั้งกลุ่มภูมิภาคตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ก็นำเสนอกองนี้ค่ะ
ครับ
เค ที ASEAN ขีด เอ นะคะ ออยพาไปดูกราฟกองทุนค่ะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยไต่เส้นเขียวขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะพี่เปียก
ครับ
พี่
ถูกต้องครับ
อืม ตัวนี้กลับดูสวยเนาะ เมื่อเทียบกับเป็นรายประเทศ พอเป็น พอเป็นก้อนรวมด้วยกัน
ใช่เพราะฉะนั้นไอ้อินโดที่เราจะขายเราอาจจะมาซื้อเป็นกองนี้แทนเพื่อให้มันพอร์ตมันกระจายขึ้นก็เป็นไปได้
อืม ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นอินโดตอนนี้มีได้กำไรแล้วนะคะ เราขายมาแล้วก็มาเข้าตัว
อืม
เค ที ASEAN ก็จะได้รับประโยชน์จากแก๊ง ASEAN เราทั้งหมดเลย แล้วก็รวมไทยอยู่ในนี้ด้วย
อืมอืมอืม
อ่า ค่ะ ทีนี้ออยก็เลยสรุปพอดีว่าช่วงเนี้ยมันก็เริ่ม สี่ เดือนสุดท้ายแล้วของปีนี้ ใครที่มองหากองประหยัดภาษีอยู่นะคะ ตรงเนี้ยออยเลยเอาแก๊ง ASEAN นะคะ แตกออกมาเป็นประเภทมาให้ดูนะคะ ว่าใครจะลงอะไรบ้าง ถ้าเป็นกองทุนหุ้นไทยค่ะ
ครับ
หุ้นไทยเนี่ยมีทั้ง ไทย อี เอส จี มีทั้ง เอส เอส เอฟ มีทั้ง อาร์ เอ็ม เอฟ เลยนะคะ
ครับ
ก็สามารถไปเข้าได้ตามนี้ ถ้าเกิดเป็นไทย อี เอส จี เนี่ย เราแนะนำเป็น เค ที เอ็น แซด ไทย อี เอส จี นะคะ อันนี้ลงตามเซ็ตร้อยค่ะ เซ็ตร้อย แต่ต้องเป็นเซ็ตร้อยที่มี อี เอส จี ด้วย นะคะ อ่า ส่วน เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็เป็นกองที่เล่นล้อตาม เซ็ต ห้าสิบ เลยค่ะ เอส เอส เอฟ จะเป็นของ เค เค พี นะคะ ส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ ก็จะเป็นกอง T เซ็ต ห้าสิบ อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะ
ครับ
ซึ่ง เอ่อ ถ้ามีทางเลือกอื่นนะ เอส เอส เอฟ อาจจะไปลงตัวอื่นดีกว่า แต่ไทย อี เอส จี พี่เป๊กจะเห็นว่าเราไม่ได้มีทางเลือกไปซื้อเวียดนามซื้อ ASEAN ซื้อหุ้น EM เลย เพราะฉะนั้นมันต้องลงในไทยอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าก้อนเงินลงทุนน่ะ
ครับ
หุ้นไทยอ่ะมันลงในไทย อี เอส จี ก่อนละกันนะคะ ในขณะที่กองภาษีถ้าเกิดเป็น เอส เอส เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเราก็ยังไปเลือกลงทุนในเวียดนามหรือ ASEAN ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เราคุยกันถึงกอง เค ที ASEAN นะคะ ก็มีกอง เอส เอส เอฟ เอส เอส เอฟ ด้วยสามารถที่จะไปซื้อเป็นกองประหยัดภาษีกันได้เช่นกันค่ะ ส่วน Emerging Market นะคะ เอส เอส เอฟ เขาก็จะมีกอง เค เค พี อี เอ็ม เอ็กซ์ China นะคะ ที่เราคุยกันเนอะเราเอาเป็นตัว H นะคะ ตัวบน ส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย กอง Emerging Market ก็จะเป็นกอง อี เอส อี เอ อี อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ กองนี้เป็นของ Eastspring ค่ะ กองนี้ไม่ได้ลงเป็น Passive นะคะ เป็นกอง Active ค่ะ ต้องบอกว่ากลุ่ม Emerging Market เนี่ยมีกองภาษี อาร์ เอ็ม เอฟ มีแค่หนึ่งกอง เอส เอส เอฟ มีแค่สองกองนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีทางเลือกเยอะนะคะ ในแง่ของกองประหยัดภาษีในกลุ่ม EM อันนี้เอามาทบทวนเรื่องเกณฑ์ภาษีอีกนิดนึงนะคะ ไทย อี เอส จี เนี่ยเขาปรับเกณฑ์ใหม่แล้วเนาะ ถือครองอ่ะแค่ ห้า ปีเท่านั้นนะคะ ห้า ปีเป็นแบบวันชนวันด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะซื้อกองทุนหุ้นไทยหรือกองทุนตราสารหนี้ไทยนะคะ อายุน้อยๆถือแค่ ห้า ปีเนี่ยไปกองไทย อี เอส จี กันก่อนเลยนะคะ วงเงินสูงสุดเนี่ยได้ถึง สามแสน บาทด้วยกันค่ะ ขั้นต่ำเนี่ยไม่มีนะคะ จะซื้อขั้นต่ำบาทหนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งพัน อะไรก็ได้
เฉพาะปีนี้ใช่ไหมสามแสนเนี่ยเฉพาะปีนี้เนาะ
ค่ะ เอ่อ ออยไม่แน่ใจว่าเขาทำถึงปีไหนเหมือนกันนะคะพี่เปี๊ยก เอาตอนนี้นะนะตอนนี้ปีนี้ก่อนนะคะ
โอเค
แล้วก็ไม่ต้องซื้อต่อเนื่อง
เพราะปีที่แล้วมันได้แสนเดียวถูกไหมปีนี้ได้สามแสนแต่ว่าปีหน้าเดี๋ยวไปตามดูอีกทีแล้วกันว่าให้เท่าไหร่
ปีที่แล้ว ค่ะ นะคะ เราก็ไม่ต้องซื้อต่อเนื่องเนาะ ปีไหนเราอยากลดภาษีเราก็มาซื้อปีนั้นนะคะแต่ว่านโยบายลงทุนก็คือจะได้แค่หุ้นหรือตราสารหนี้ไทยในกลุ่ม
ใช่ใช่ใช่
อี เอส จี นะคะ ส่วน เอส เอส เอฟ ก็เหมือนกันนะคะ ถือครองอยากซื้อปีไหนอยากลดหย่อนปีไหนซื้อปีนั้นนะคะ ไม่กำหนดว่าต้องซื้อทุกปี แต่ว่าถือครองเนี่ยต้อง สิบ ปี สิบ ปีแบบวันชนวันด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็วงเงินสูงสุดเนี่ยคือ สองแสน บาท ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ซึ่ง เอส เอส เอฟ เนี่ยกับ อาร์ เอ็ม เอฟ และกองทุนกลุ่มลดหย่อน อ่า ที่เพื่อการเกษียณเนี่ยทั้งหมดต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท เพราะฉะนั้น เอส เอส เอฟ บวก อาร์ เอ็ม เอฟ บวก Provident Fund บวกประกันบำนาญอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องห้ามเกิน ห้าแสน นะคะ แต่ไทย
อืม
อี เอส จี เนี่ยเป็นก้อนแยก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราซื้อกองทุนกลุ่มเกษียณคือ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ Provident Fund ทั้งหมดเนี่ย ห้าแสน แล้วเรายังสามารถมาซื้อไทย อี เอส จี ได้อีก สามแสน ด้วยค่ะ
อืม
เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมี Asset Class ให้ลงทั้งในและต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็จะมีความหลากหลายมากกว่าไทย อี เอส จี นะคะ ออยเอามาให้ดูว่าเวลาคนที่ซื้อกองประหยัดภาษีแล้วค่ะพี่เปี๊ยกบางทีคิดว่าเราซื้อกองเดียวเราต้องอยู่กับเขาไปตลอดจริงๆเราไม่ใช่เนาะเราสามารถสับเปลี่ยนกองได้นะคะออยเอาหน้าตาแอปพลิเคชันของเรามาให้ดูค่ะถ้าอย่างเช่นเราถือกองจีนอยู่ตอนนี้แล้วแบบอยากจะเปลี่ยนกองแล้วไปเข้ากองตราสารหนี้เราก็สามารถสับเปลี่ยนผ่านแอปได้เลยเพียงแต่ต้องเป็นบลจ.เดียวกันนะคะอ่าพอจังหวะไหนตลาดหุ้นไหนมาเราก็สามารถไปสับเปลี่ยนได้ภายในบลจ.เดียวกันค่ะหรือท่านใดที่ไม่มีเวลาแบบกลัวลืมซื้อก็ไปตั้งออเดอร์แบบเป็น ดี ซี เอ ก็ได้นะคะเช่นตอนนี้เราเหลือสี่เดือนสุดท้ายแล้วเราแบ่งซื้อเดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็มาตั้งเป็นคำสั่ง ดี ซี เอ แล้วก็ให้เขาตัดเงินอัตโนมัติได้ด้วยนะคะอ่าก็สามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันเราค่ะ Streaming Fund Plus นะคะมีกองทุนจาก สิบแปด บลจ.ชั้นนำให้เลือกลงทุนกันได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้โอเคค่ะพี่เปียกเรา
ครับผม
คุยเรื่องกอง ASEAN EM Emerging Market ก็ดูน่าสนใจแต่ว่าถ้าให้เลือกแล้วมา ASEAN ก็น่าจะดูดีกว่านะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เดือนนี้จังหวะตลาดผันผวนปรับตัวลงเนี่ยก็สามารถที่จะมาทยอยซื้อโดยเฉพาะกองภาษีกันได้ค่ะโอเคค่ะวันนี้เราครบถ้วนกันแล้วค่ะพี่เปียก
ถูกต้องครับ ครบถ้วน ครับผมเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
<laughs> ค่ะเดี๋ยว
พี่ออยครับ
สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ